เดือนมิถุนายน ตัวเลขนี้เนี่ยก็ทำให้การส่งมอบในครึ่งปีแรกเนี่ยอยู่ที่ 216 ลำ เพิ่มขึ้นร้อยละ 38 จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ ยอดการส่งมอบเครื่องบินในเดือนมิถุนายนของ Boeing เนี่ยถือว่าสูงสุดในรอบกว่า 3 ปีด้วยกันค่ะ การส่งมอบเครื่องบินของ Boeing ในมิถุนายนยังเกินระดับ 50 เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เดือนมีนาคม 2562 จำนวนนี้เป็นเครื่องบิน Boeing รุ่น 737 MAX ถึง 43 ลำสะท้อนนะคะว่า เครื่องบินรุ่นนี้กำลังฟื้นตัวจากวิกฤตความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุเครื่องบินหลายครั้ง ขณะที่การผลิตเครื่องบินรุ่น MAX รายเดือนก็บรรลุเป้าหมาย 31 ลำค่ะท่ามกลางอุปสรรคด้านห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก การส่งมอบในเดือนมิถุนายนก็ยังมีเครื่องบินขนส่งสินค้าลำที่ตัวกว้างนะคะ 6 ลำ แต่ว่า Boeing เนี่ยยังไม่มีการส่งมอบเครื่องบินรุ่น 787 Dreamliners ค่ะท่ามกลางปัญหาด้านการผลิต Boeing ยังได้รับคำสั่งซื้อเครื่องบินใหม่นะคะ 50 ลำในเดือนมิถุนายน แต่ว่าถูกยกเลิกคำสั่งซื้อเครื่องบิน 35 ลำในเดือนมิถุนายนเช่นกัน ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผลจากการปรับโครงสร้างสายการบินค่ะ รวมถึงเครื่องบิน 29 ลำที่เดิมเนี่ยต้องจัดสรรให้กับ Norwegian Air นะคะ โดยรวมถึงครึ่งปีแรกนะคะของปีนี้เนี่ย Boeing ก็ได้รับคำสั่งซื้อแล้วเนี่ย 286 รายการถูกยกเลิกไป 100 รายการทำให้คำสั่งซื้อสุทธิอยู่ที่ 186 รายการค่ะในครึ่งแรกของปี แต่ก็ยังถือว่าเป็นรองคู่แข่งนะคะ อย่าง Airbus จากยุโรปค่ะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปิดเผยว่ามีคำสั่งซื้อสุทธิ 259 รายการในครึ่งปีแรกค่ะ